สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้อยู่ที่ศาลาสมุยนะฮะ ที่นี่คือหนึ่งในรีสอร์ทที่มีมุมถ่าย IG เยอะที่สุดแห่งหนึ่งในสมุยครับ ทุกคนห้ามพลาดนะฮะ ถ้ามาที่นี่ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเดินชมทั้งหมดทั้งรีสอร์ทเลยฮะว่ามันมีมุมต่างๆ ซ่อนอยู่ตรงไหนบ้าง ตามผมมา ไฮไลท์ที่เป็นทีเด็ดของที่ศาลาสมุยนะครับที่ทุกคนเห็นภาพบ่อยๆนะก็คือซีนนี้นะครับก็จะเป็นสระว่ายน้ำที่มีความสวยงามนะครับออกแบบเป็นทรงกลมเหมือนพระจันทร์นะครับด้วยคอนเซปต์ของทางรีสอร์ทนะครับมุม signature เนี่ยก็คือเป็นมุมที่คนเนี่ยจะมานอนนะครับแช่ในห่วงยางสีเหลืองที่ทางรีสอร์ทเตรียมไว้นะครับแล้วก็ถ่ายย้อนกลับไปเห็นรีสอร์ทสวยๆเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องพักของเราดีกว่านะครับ ซึ่งที่นี่ทุกคนห้องพักเนี่ยเขาจะมีแบ่งเป็น2ฝั่งนะครับ ฝั่งนี้คือฝั่ง ocean เนาะคือฝั่งที่ติดทะเลนะครับกับอีกฝั่งหนึ่งที่ข้ามไปก็จะไม่ติดทะเลเป็นฝั่ง garden นะครับฝั่ง ocean เนี่ยครับจะมี ตึกด้วยกัน 3 ชั้นนะครับ ซึ่งส่วนของชั้นล่างนะครับจะมีความโค้งๆเป็นเหมือนถ้ำนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่มีสระว่ายน้ำเนาะแต่ก็สามารถ access ที่ pool ส่วนกลางได้อย่างง่ายดายนะครับ ส่วนห้อง signature เนี่ยจะอยู่ที่ชั้น 2 และชั้น 3 นะ ซึ่งจะมีสระว่ายน้ำส่วนตัวอยู่หน้าห้องนะฮะซึ่งถ่ายรูปสวยมากๆเราพักชั้น 3 นะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นห้องนะ ไปดูห้องของเรากันดีกว่า โอเคนะครับทุกคนก่อนที่เราจะขึ้นห้องเนี่ยเราจะผ่านล็อบบี้ก่อนนะครับ ซึ่งล็อบบี้ก็สวยงามมากๆ คือแค่เดินเข้ามาก็ประทับใจละ โอเคทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าห้องของเรานะครับ เป็นห้อง Ocean Front Balcony Pool Suite ครับ ซึ่งเป็นห้องไฮไลท์ของที่เนี่ยครับ เดี๋ยวตามผมมา ห้องของเราวันนี้คือห้อง 304 ครับ เผื่อใครจะมาตามรอยเนาะ ห้องสวยมากๆ คือเข้ามาแล้วประทับใจมากๆ เดี๋ยวชิวพาไปชมข้างนอกก่อนนะครับ ซึ่ง ห้องเราก็จะมีสระว่ายน้ำส่วนตัวเนาะ ซึ่งมองไปก็จะเห็นทะเลด้วยนะครับ พอออกมาก็จะมีที่นั่งชิลๆอยู่ตรงนี้นะทุกคนเนาะ มานั่ง ดูบรรยากาศพระอาทิตย์ตกว่ายน้ำจิบอะไรเย็นๆ สดชื่นสดชื่นนะครับโหสุดยอดมากๆนะฮะ วันนี้ฟ้าสวยด้วย ตะกี้ฝนตกไปแป๊บหนึ่งนะตอนนี้ฟ้าสวยแหละไปผมพาไปดูในห้องนะครับ ก็หลังจากตรงสระว่ายน้ำเนาะเข้ามานะครับ ก็จะมีที่นั่งเล่นนะครับ ก็เป็นที่โซนที่นั่งสบายมากๆ อยู่ได้ทั้งวันเลยนะครับ มองตรงนี้มีทีวี1เครื่องนะครับ ส่วนของเตียงนะครับก็จะเป็นสิ่งที่ผมชอบมากๆในเครือศาลานะครับ เพราะว่าเตียงคือคุณภาพพรีเมียมสุดๆนะครับ ส่วนของผ้าปูที่นอน ส่วนของ topper ส่วนของหมอนเนี่ยจะเป็นขนเป็ดหมดเลยนะทุกคนเนาะซึ่งจริงๆก็สามารถ request ได้นะครับ เพราะว่าโรงแรม 5 ดาวเนี่ยก็จะมี pillow menu นะครับที่เราสามารถเลือกหมอนตามสไตล์เราชอบได้ แต่ว่าที่เขาให้มาเนี่ยก็นุ่มฟินสุดๆ ถัดจากเตียงนอนนะครับ เดี๋ยวชิวพาไปดูโซนมินิบาร์ขนาดเล็กตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนาะก็จะมีมินิบาร์นะครับ ซึ่งมีพวกกาแฟแคปซูลนะครับ ให้หลากหลายอย่างนะ ก็กดกาแฟดีๆ ตรงนี้กินได้เลยนะครับ รวมทั้งน้ำเนี่ย ผมเป็นคนกินน้ำเยอะนะครับ นี่จากเห็นเนี่ยผมขอเพิ่มอีก 6 ขวดนะ จะได้ไม่ต้องขอบ่อยๆนะครับ ถัดมาตรงนี้นะครับ พอเราเปิดเข้าห้องมาเนาะจริงๆจะเจอกับโซนของพวก ที่แต่งตัวนะครับ มีไม้คงไม้แขวนตรงนี้ครับ ถัดมาซ้ายมือของผมนะครับ ก็จะเป็นอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับ ซึ่งสมมุติถ้าเกิดเรานอนแช่ตรงนี้เนาะเราก็จะสามารถมองออกไปเห็น ทะเลได้ด้วยจากในห้องเราเลยนะ เดี๋ยวผมพามาดูห้องน้ำอีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีอ่างอาบน้ำแบบ His and Her นะครับ มีอ่างด้วยกัน 2 อัน อาจจะไซส์มินินิดนึงเนาะแต่ว่าก็คือลงตัวครบถ้วนนะครับ ส่วนที่เราอยากจะอวยมากๆก็คือ พวก body lotion นะครับ พวก amenity เนี่ยคือกลิ่นดีมากๆนะครับ เป็นกลิ่นสดชื่นสดชื่นโซน citrus citrus หน่อยเนาะ ตรงนี้ครับก็จะมีอ่างน้ำแบบ เป็น shower นะครับอยู่ห้องนี้เนาะ ส่วนห้องข้างนี้นะครับก็จะเป็นห้องขับถ่ายนะครับ ก็ทั้งหมด overall ของห้องพักของเรานะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูโซนอื่นต่อไปครับ โอเค เดี๋ยวเราจะพาข้ามไปฝั่ง garden นะครับ ซึ่งข้ามถนนมีทางม้าลายนะครับ ตรงนี้เนาะนอกจากเป็น garden นะครับ ก็จะโซนสปาก่อนเนาะซึ่ง ทางเข้าก็สวยโคตรๆแล้วทุกคน โอเค เดี๋ยวชิวจะพาไปดูโซนสปานะครับ ซึ่งเป็น signature ของที่อีกที่หนึ่งนะ ศาลาสปาเฉวงครับ เป็นสปาที่สวยมากๆนะ ถึงแม้ใครจะไม่ได้พักที่นี่นะครับ คุณก็สามารถมาสปาได้เนาะ มีมุม IG อยู่นี้ฮะชิวพาไปชมกัน นี่เลยครับ เราอยู่ท่ามกลางมุม IG shot อีกหนึ่งมุมนะครับ ทุกคนจะเห็นจากเลนส์นะว่ามันสามารถถ่ายได้สวยมากๆฮะ ได้ภาพแบบนี้เลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกโซนหนึ่งนะครับ เป็นที่พักโซน garden เนาะ ซึ่งตรงนี้นะครับก็สวยงามไม่แพ้กันกับฝั่ง ocean เลยทุกคนแค่มันไม่ติดทะเลเท่านั้นเองนะฮะ ดูบันไดตรงนี้ผมชอบมากๆนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งมุม IG ที่ผมแนะนำอีกหนึ่งมุมนะครับ แต่ผมต้องขออภัยด้วยนะที่ชิวอาจจะไม่ได้พาไปชมห้องนะครับ เพราะว่าเราพักฝั่ง ocean นะครับ แต่ว่ามีอีกซีนนึงที่ผมอยากพาไปนะฮะก็คือตรงอาหารเช้านะครับที่เต็นท์ริมทะเลนะ มันเป็นอาหารเช้าที่ประเสริฐมากๆฮะผมขอ warp พาไปกินตรงนั้นเลย สำหรับอาหารเช้านะครับก็ที่เด็ดมากๆนะครับ เพราะมีแต่ของดีๆครับ แบบแซลมอนอะโวคาโด egg Benedict วัฟเฟิล รวมทั้ง healthy bowl เนาะทุกคนเนาะมันจะเป็นแบบสมูทตี้ปั่นแล้วก็มีพวกธัญพืชนะครับ กินแล้วดีต่อสุขภาพสุดๆนะฮะแต่ที่ไฮไลท์ที่ผมชอบมากๆก็คือครัวซองนะครับ เอามาจิ้มกับนูเทลล่าครับ แล้วกินเข้าไปนะครับ อร่อย เมื่อวานผมกินประมาณ 4-5 ตัวนะ และทั้งหมดในคลิปนี้ครับคือ SALA Samui Chaweng Beach Resort นะครับรีสอร์ทที่มีมุม IG เยอะที่สุดแห่งหนึ่งในสมุยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้มาครับ เพราะมันสวยมากจริง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ